อ๋อมันไม่
สวัสดีครับวันนี้ดอยซังนะครับ ก็ได้พี่อะไรนะพี่จะ
ป๊อปครับป๊อป
ป๊อปพี่ป๊อปครับ
ท็อปหรือป๊อป
พี่ป๊อป
ป๊อปป๊อปป๊อป
ป๊อปนะโอ้โหโอเค วันนี้ท่านมาส่งรถนะครับ ถือว่าเป็น
เปลี่ยนป้ายเปลี่ยนป้ายครับผมจากไฟแดง
ผู้บริการเนาะ บริการศูนย์รถอีซูซุนะครับเดี๋ยวก็ พวกเราทุกคนทุกท่านนะครับ ก็มีโอกาสได้อุดหนุนคุณป๊อปนะครับที่นี่จะเป็นออนไลน์
เก่ง นะครับเก่ง
แล้วจะขยายงานได้เลยอ้าวเชิญคุณป๊อป
สวัสดี
คุยอะไรสักหน่อยนะครับ
เอาฝาก
ครับ
นะครับอ่ะ
ผมป๊อปนะครับไงก็ฝากใครสนใจรถอีซูนะครับก็ติดต่อมาได้ทางพี่ดอยนะครับหรือ
ฝากตัว พี่ดอยวันนี้ โอเค
พี่นี่อีกคนนึง
โอเค
นะครับก็
มีโอกาสเข้าในระบบไหมเอาเข้าในระบบได้ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยก็จะเข้ามาในระบบด้วยนะครับ
เอาเข้ามาในระบบเพื่อ
ใช่
กระจายสินค้าเนาะ
ใช่ครับผม
มีกี่ยี่ห้อครับสามารถขายได้ครับ
คือก็มีหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่าคือหลักๆก็เน้นอีซูดีกว่าเพราะยังไงผมเป็นฝ่ายบริการใช่ครับ
อี ซูถือว่าอันดับหนึ่งแล้วเนาะ รถกระบะเนาะรถกระบะ
ครับ
รถแวนนะ โอเคนะครับขอบคุณมากเลยคุณ
ครับขอบคุณมากครับ
ป๊อปนะฮะโอเค โอเคนะครับขอบคุณมากครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับคุณดอยซังด้วยนะครับโอเคนะครับขอบคุณครับ
ครับ